อยู่บ้านไม่ได้ได้คุยประหารชีวิตเมียโอ้นาน โดนจริงโดนกับเมีย ไม่ได้กินดีนี่ แต่ว่าตกลงเมียหลวงไหวกับใครไหววัด ไหววัด ไหววัดแล้วใจ วัดเป็นด้านตีตรงกรอที่ตั้งกลุ่มใจ ไม่ได้กินเลยไปในวัดไม่อดไม่เตะนอนไปในวัดได้นอน ฮะ ฮะ ตาฐานเมื่อกี้เนี่ย โอ้แต่ตาฐานกี้เนี่ยก็อดเหมือนกันแล้วก็ลูกแจอยู่ที่แกเป็น แต่ก่อน กูป่านในวัดจริงแล้วเสย มันเจ็บปุงนัดที่ว่าไหวก้าวตัวมตะกี้ พอไปตึงอาจารย์พอจานที่ตัวมจับแจเป็นนี่ลูกแจที่เนี่ย ตานว่าเปลือกตานว่าโดไปแล้วอยู่ที่กุจี แหลนปลาดกุจี แม่จีได้ลูกแจที่ก้าวตัวมที่ จีว่าเปลือกจีว่าโดอยู่กุดหนองล่วงดู พลาดไปกุดหนองล่วงหนองล่วงลูกแจที่ว่าดิไม่ไหวเดี๋ยวได้ก้าวตัวมที่หนองล่วงว่าเปลือกหนองล่วงว่าโดไปแล้วที่ดิน ไปที่ดินไปดินเลยกูระเบิดตรงนั้น <laughs> ฮัลโหลแล้วไหนดู ในวัดเป็นด้านที่สาธารณะ น้ำใจเลยในวัดยังเป็น วรรณกรรมในวัดมันก็เน้น วรรณกรรมในวัดตำลือแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเกี้ยแต่ว่านั่งทำในจ้วมในได้ ไกลระบายออกเลยก็ไประบายทำในจ้วมเป็น เขาระบายว่าเปลือ เช่นวัดนั้นเนี่ย นี่มันใจวัดที่บ้านเราวัดที่ใครดู ต้องใจแม่จี้แล้วไปเริ่มต้นไว้ก่อน เขียนว่าเปลือเขียนในส้วมเขียนในส้วม บวชชีเพราะหนีรักอียะ แม่จี้เขียนระบายอารมณ์ ไปกันจริงเหมือนกันเลยส่วนใหญ่บวชชีผิดหวังเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่แจ้ตกปลิ้นกัน มีปัญหาเรื่องความรักจนในที่สุดก็มา หารมผู้รมใจคือลักธรรม ถึงกันเนี่ย ถึงกันเนี่ยต้องได้คนที่ต้องมาดูเคยแต่น่าจะเป็นพระ เขียนว่าเปลือย แม่ที่เขียนบวชชีเพราะหนีรัก พระไปเขียนต่ออกหักเพราะรักชี เขียนต่อฮะ พอบรรทัดที่สามต้องใช้ว่าน่าจะเป็นฐาน เขียนว่าเปลือ บวชชีเพราะหนีรักอกหักเพราะรักชี บวช10 ปีได้ชีคนเดียว แก่แล้วแก่แล้ว อันนี้วรรณกรรมในวัดเด็กแต่มึงจะไปเขียนเปลแต่มึงจะไปฮอกใช้ฐาน ไม่รู้จะเราตีความเหมือน เดี๋ยวถึงกันเนี่ย ทีนี้ต้องใจคนที่สามนี่ น่าจะเป็นเด่น เขียนเรือเด่นไม่เกี่ยวเพราะเจียวเล็ก อ่ะ มันตัดตีเต้ต้องใต้จี้แล้วก้าวรอเปล่าเขียนเรือเจียวเล็กสเปกชีอ่ะ อยู่แต่ปีนี้เปล่า เด็กก็ไปเขียนเล่นเลย การนั้นเรียกวรรณกรรมในวัดเราไม่ได้บอกว่าใครเขียน แต่ตรงไหนเด็กจะอาจจะอะไรตรงนั้นไอ้โบ้มือบอลจอบเขียน ไม่เห็นตำป่าลอยตำป่านั่งกำแพงตรงไหนที่เขาตาที่ช่วยไอ้โบ้พี่กินนั้นป่าที่จะเปลี่ยนไปปอนจ้าเนี่ย ไอ้โบ้โรคจิตนี่ โอ้ไอ้โบ้โรคจิต ไม่โรคจิตได้ไปปอนก้องใจเขาจ้าตาที่ลงทุนไล่ตังไปเลยแล้วก็เขียนตายายได้ อุบาทอุบาทอ๋อ เห็นด้วยมึงแต่มึงแรง แล้วถึงกันนี้ ลูกเรานี่ว่าพลือ แม่มันว่าพลือ นี่ตกลงให้กูเป็นแม่นะ ก็ต้องช่วยแล้วนี่กูบทบาทผมมันนับว่าบทบาทแม่ ได้ จำเป็นหลายโลกเพื่อไม่ได้ตำปลือนะนุ้ย ในโลกก็เกิดมาเป็นโลกของแม่แล้วเขาไม่ได้ตำปลือ นะลูกนะ นอนหลับไม่บายนะนุ้ยอย่ากวนอย่ารองเพราะแม่ไม่ได้ให้กินลูก อันนี้ปล่อยไปร้านน้ำชาเดียวก่อนนับเก้าเหลา แหละโลกเราไปนั่งร้านน้ำชาตักเดียวค่อยมา นั่งร้านน้ำชานั่งร้านน้ำชา ไปว่ารุงรับวันใจ นั่งกินได้ร้านน้ำชากินน้ำชาได้กินน้ำร้อนต่อเลย เจ้าก้องร้านน้ำชาเคียที่ใต้โฮกเลย กินน้ำชา6 บาทน้ำร้อนจ้องตีบ ต้องทำเรือโบเสียเบียร์ไม่มาหายต้องนั่งคอยเลย แกไม่เบียร์แล้ว ตายเดี๋ยวนี้ โอ้ตั้งขนาดนั้น นะ อีไปก็ได้แต่ว่าจักป้าก่อน ป้า จักป้าก่อนแล้ว ก็ไปเรียกเจงแต่ว่าไปจักป้า ป้าออมโลกก่อน หรือป้าออมโลกกับแม่มาเลยจักปลื้อไม่ปล่อยเจ๊จิ๊บตีเลือดขึ้นตายเจอออก จากป้าออมแล้วลำบากจริงผมมันตายไปนี่ไอ้ตัวแม่มันปนเจ๊จิ๊บคนตา อ่ะ ว่าเจ้าไปร้านน้ำจ้ารบวันใจเลยไม่ใจจำไรนางตำเต้าเปื่อนนี่ร้านน้ำจ้า นอนได้นุ้ยน่าเจ้ากวนแม่ไม่บายอยู่หรอกจักเสร็จแล้ว ป้ามโลกไปแล้วหมดแล้ว แล้วป้าหนุ่งจ้านนะอ่ะ แล้วป้าหนุ่งจักเอาเองมั้งจักปลื้อเรา ไปนั่งก้มๆเงยเลือดขึ้นหัวเมาตายเด้อ ไม่ได้ก้องเมียคนหนึ่งนี่อยากอยู่นี่ ตายอยู่เตะพอดิ จักแล้วตากไปตรงนั้นแล้วไม่ปลือแดดเป้าเองมันแหละปักต่ำเต้า เฮ้ยแม่จะได้ดูเวียนหัวนี่ว่างนี่กินไรก็ไม่ได้โม่อามนูอามนี่ ตายมาแล้วแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวก่อนได้แล้วตั้งหม้อไว้ก่อนแหละตาตัวเดียวใจได้กิน แล้วก็ตั้งหม้อ เพราะว่าจะก่อกูนเป่าลมลมมันขึ้นเวียนหัวตายเจอมันลำบากจริงเป็นปอที่เอ้ย ปันนี้ตานุ้ยแหลกกันที่ที่กันนั้น แหลกกันปลือแล้วว่าเราไม่บายอยู่ ไอ้กูเป็นแม่ที่มึงเป็นพ่อที่ เอาปะนั้น อย่างกูจ่ายตาย เอาถ้ากันนั้นลกไปดูกับแม่นะ ปอยอีไปร้านน้ำจ้าเลยพอเดี๋ยวตาปนนะ อ่ะ เดี๋ยวแตกเลือด เฮ้ยแม่วันนี้ไม่กวนลงเลย ปอดช่วยกับเต่านั้นนะ เฮ้ยเวรหน้ากับเด็กนี่ให้กูได้จ่ายเวรจ่ายกรรมกูนี่ แลกกับคนใจบีใจบุญได้ป้าไปรับไปเลี้ยงกับปนได้ที่ ไอ้ดูด้วยปอมันเด้อ ปอนแล้ว แตกเลือดขวาฟ้า ความยากจนตนเลี้ยงดูนี่ก็อยู่ไม่ได้ ตั้งจ้องนายคอยอุ้มผ้า คราวนี้บากหน้าปน นำเด็กน้อยรอลัดตัดตรงดอนความเดือดร้อนไปอาศัยคนใจบุญ เอ้ยคนใจบุญ ที่นครประจิมวน องค์ราชกษัตริย์ชาตเวศสมเด็จพระนางเจ้าเกศจำปีตลอดจนถึงธิดาหญิงสาคร เหตุการณ์ในบ้านเมืองนครประจิมวนขณะนี้มีพญานาคร้าย ทุก7 วันจะโผล่ขึ้นมาพ่นพิษใส่ชาวบ้านล้มตายที่มันร้อยเป็นพัน ที่มีชีวิตเหลืออยู่ก็อพยพหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่าลึก จนนครประจิมวนจะกลายเป็นเมืองร้าง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็สร้างความวิตกกังวลให้กับองค์ราชกษัตริย์ จะคิดหาวิธีการที่จะกำจัดพญานาคร้ายตัวนี้ วันนี้จึงเรียกบุคคลผู้ใกล้ชิดที่อยู่ในเหตุการณ์ขึ้นมารายงานเพื่อจะสอบถามมาความจริง เดินรามมากราบคม หรือบังคมเท้า